นี่คือต้นฝรั่งกิมจูนะคะ เราซื้อกิ่งตอนมาประมาณไม่ถึงเมตรนะคะ ประมาณหกสิบเซนนะคะ ตอนนี้ปลูกมาปีกว่านะคะ ได้ผลมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ละรอบจะได้ลูกสองลูกนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ รดด้วยน้ำนมนะคะ นมที่เราซื้อเป็นกล่องนะคะ ทานเสร็จแล้วเราก็มาล้างแล้วนำมารดค่ะ มันก็จะแตกกิ่งมากมายเลยนะคะ กิ่งนะคะ แต่ว่างวดนี้มีดอกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ประมาณได้สักสี่ดอกนะคะ มีแตกกิ่งมากมายค่ะ ใส่ทั้งปุ๋ยคอก น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วยังเอาที่ต้นกล้วยที่ ที่เราตัดทิ้งนะคะ มาวางวางไว้ให้เขาเป็นปุ๋ยให้เขาค่ะ ต้นนี้ปีกว่าแล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือ พีชนัทหรือต้นถั่วอบเนยนะคะ ในเพาะด้วยเม็ดนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็เริ่มสูงมากแล้วนะคะ น่าจะได้เป็นเกือบปีนะคะ ต้นนี้เพาะเม็ดค่ะ ได้ผลมาจากคุณกัลยาบุตรแสนดีให้มาค่ะ ให้มารับประทานแล้วก็มาเพาะเม็ดเองนะคะ นี่ค่ะ อย่าให้มีดอกไวๆจะได้รับประทานมากค่ะ